I am good.
Hello, am good.
I am good.
Hello, am good.
I am good.
Hello, am good.
I am good. I am good.
Hello, am good.
I am good. I am good.
Hello.
I am good. I am good.
Hello.
I am.
แบบนี้ไม่รู้ดีกว่า คนแหลกเลยกู ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ใน พี่เจครับเยี่ยมหน่อยนะพับจีงองแงง วันนี้เราจะมา เกมจะสตาร์ทใน6 วิ มึงจะเล่นกัน7 คนในแบบเดียวนะ บ้าเลยชาย ใช่ไหมเอาจริงปะ8 คนในแมปเดียวโว้ย เห็นต้นไม้ไม่ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอวะต้นเห็ด เห็ดมีอะไรอ่ะ มีบ้าน Jesus Oh my god Jeez Jeez ไม่มีหนังสือเวทเหรอ กระสุน โอเค มันมีคนอยู่แถวนี้ เก็บปืนไว้กันไหม เฮ้ย ตาฝาดตาฝาด ลูกซองไหม จี เจอไงลูกซองรัวไงเพื่อนมีบ้านนึงนี่ โอ้ชิดเคชิดเคไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไปเลยไปเลย ให้กูเก็บของให้เสร็จก่อน จี คืออะไรกัน หนังสือเวทมนต์ แปลกๆนะ ไอ้ ถามก่อนหนูใช้อะไรได้วะ ไอ้ จริงๆเก็บไว้ก่อนก็ได้นะเกาซาเกลก้าไง ชิบ น่าท่านผู้ชมน่าวันนี้ คนมันหายไปไหนหมดวะ เมื่อกี้ยิงกันอยู่เลยนี่ ไอ้เหี้ย เหลือ7 คนแล้วไอ้เหี้ยมันแบบเดียวมันก็เล่นกันได้เนาะเหี้ยแปลกว่ะ อุ้ย ชาริออตดาเก็บดิ ชาริออตเคยเห็นเปล่าใช้ปืนดีกว่าไอ้เหี้ย โอเค หรือว่าจะใช้ Chariot แทงแม่งดีวะ ไม่ หัวฟาดพื้น ไม่ตายได้ไงวะ เฮ้ย มันไม่ได้ ยูซี่2กระบอกอ๋อมันต้องใส่นี่ อันนี้กาเป็น snipe อันนี้กาเป็นปืนชาร์จเอ้ยแต่ยูซี่2อันกระบอกมันก็เป็นปืนชาร์จได้นี่ แต่เอาอันเดียวกัน อันนี้ว่ายิงระยะกลางนะ ไกลกับกลางน่าจะได้แหละ นะเพราะไม่เคยใช้อูซี่มาก่อนนะเวลาเล่นเกมนี้คือกูใช้แต่ปืนกลนะ นี่ไง แม่งเล่นกันแล้ว ใจ อยู่ไหนกันวะ ไม่เจอแฮะอยู่ในปราสาทปะ เจอแล้วหนึ่งอาจจะอ่ะเฮ้ย มึงจะย้อนลงงั้นไม่ได้นะเฮ้ย ไอ้เชี่ย no please no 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 please มันมาวะ โดนบีบไปไอ้เหี้ย กูต้องว่ายน้ำจริงดิ ว่ายก็ได้วะ ถึงไงวะจักรยานกู ไง โอ้ airdrop ตกด้วย Jesus Jesus Christ เฮ้ยจอดตรงนี้ มีตัวนึงมีตัวนึง ไม่เอาหน้ามาละ ไม่เอาหน้าไม่เอาหน้ามายิงไม่แม่งย้อยเวน หน้าไม้พ่องตายแค่นี้ อ้อมแน่เลยมันอ้อมป่ะ อุ้ย อ๋อมันตกมันตก ที่นี่เจอกู นี่กัน หนึ่งสอง ไอ้มึงอะไรมึง เจอกันได้เพื่อนเจอโดน เคยเห็นระยะใกล้ปะวะเพื่อนเคยเห็นระยะใกล้เอ้ยกูตาย เด็ก ไม่เป็นไรมีเกินไหม มีปะวะ จีสมีด้วย สวยดิ ผ่านด่านแรกเราต้องผ่านให้ได้ จีจี กูผ่านได้ไงวะ ไม่ ไปเลยกูใช้เมาส์กูใช้ ลูกศรดีกว่า โอ้ยเดี๋ยวทางออกยุ่น แตกเลย เกิดมาแล้ว ไป ลงไปสนโลกโว้ย ไหนวะ แถวอียิปต์ว่ะอียิปต์ไม่น่าจะมีคนหรอกเชื่อกู เชื่อพี่ไอ้น้องไม่เจอจริงด้วยจี้ โอ้ของฟรีเต็มเลยปืนกลอยู่ไหนวะ นี่ไงอาร์ค reload ก่อนมันไม่ได้ reload ให้อัตโนมัติเกมเนี่ย ไอ้เหี้ยเพลงมาแต่ไกลเลย ไม่ติดลิขสิทธิ์เนาะถ้ากลัวมาใส่อ่ะ เดี๋ยวนะ มันต้องแลกกับช่องใหญ่นี่หว่าเพราะงั้นกูเอาขา98กัน ไม่เป็นหรอกคิสโนใหญ่บ่าฮะ จี เฮ้ยแต่นี้มี scope ติดมาด้วยเลยนี่ นั่นก็ไม่ใช้นี้แล้วกันนะ scope นี่ เดี๋ยวเก็บไว้นี่เก็บไว้ในช่องนี้ก่อนเผื่อได้ปืน ฟาร์มาส โอ้ my god man วันนี้เพื่อนเจอเพื่อนเก่าแล้วกูไม่เล่นหรอกไอ้ขี้นี่ <laughs> ฟาร์มของยังชิวเลยว่ะ เอ้ยเดี๋ยว6 คนเอ้ย คือตอนนี้คือ กระสุนมี400 นัด เชียเทตามหากระสุนสีฟ้าก่อน หา scope ด้วยตอนนี้ไม่มี scope ใช้ โอ้โหบีบมายันนี่เลยวะ จี้สุด เอาขวานเล็กมา support ตัวเองก่อนดีกว่าเผื่อว่ากระสุนหมดจะได้ชาร์จมันได้ อะไรวะ แล้วเอา chariot ดีเพราะว่า chariot มันก็ใส่ช่องเล็กได้นะ หาดีกว่า เฮ้ย perk ขับรถไวเหรอเก็บไว้ก่อนก็ได้เผื่อมีรถแถวนี้ เป็นไงเจอแล้ว scope 2ด้วยดีเลยดีเลยนี่ เฮ้ย อ๋ออันนี้น่าจะมีกระสุนมั้งกระสุนมันต้องใช้ หรือไม่ใช่กระสุนเลยวะ ฮะ อ๋อ มันใช้กระสุนสีฟ้าเหรอ อ๋ออันนี้คือปืน ท่านผู้ชมเห็นแต่ว่าผมไม่ใช้นะ รู้สึกกระจอกไงไม่รู้อะ <laughs> รู้ กูใส่ perk อะไรทำไมมันยิงได้1 นัดวะ เฮ้ยเอาจริงดิ คา 98K นะมันยิงได้แค่1 นัดหรอว่า ทำไมรู้สึกแปลกๆโอ้ยชิบหายแล้ว เปิร์กสีขาวก็ยิงดีวะ ฮ่าฮ่าจะเป็นความไวแล้วใครมันยิงหลังกูเฮ้ยใจเย็นดิเพื่อน ไม่มี น่าจะหลอดเลยหลอดก็เฮียแล้วหลอดก็เฮียแล้ว ไหนวะ หมามันไม่เจอ ท่านผู้ชม เอ้ยกูเจอแล้ว ผมไม่มีระเบิดกง ชี้หายแล้วชี้หายแล้ว ชี้แม่นด้วยแม่นด้วยแม่นด้วย ยิงกูกับโดนไอ้ชาย นะเจอ sniper หน่อยมา วัด อะไรวะ skill อะไรอะ งงนะ เช็ดแม่ คิดว่ามึงแล้วมึง เชียตัวจริงอยู่ข้างล่างนี่ว่ะ เมื่อกี้น่าจะเป็นตัวปลอม ดู reload กระสุนปะโถ ค่อนข้างควบคุมยากไว้ตัว มันถ้ามันจะเอาที่หนึ่งจริงแล้วมันต้องเข้ามาชาร์จเรานะ แล้วกูออกมาทำไม เฮ้ย ทำไมกระสุนกูยิงได้9นัด ใจสุด จี แล้วถ้ากูเอานี้ออก ก็เหมือนเดิมนะเฮ้ยปกติมันเยอะกว่านี้มั้ง magazine เฮ้ย ใจ ใจสุดใจ โดนอยู่โดนอยู่ Jesus Jesus Christ No แถวนี้จะมีพวกปืนแมกนัมนะ แบบคาร์บอยไงคาร์บอยแมกนัมแมกนัมน่าจะมีพวกปืนแมกนัมนะ แต่แมกนัมมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะถ้าถือ2กระบอกน่าจะแรงนะเพราะว่าถ้ายิงพร้อมกันน่าจะแรง คูณ2 <laughs> นี่ผมก็รอแบบนานมากเลยนะทำไมมันยังไม่เริ่มเนี่ย เฮ้ย ผมไม่รู้นะว่าอันนี้มันใช้ทำอะไรนะใครรู้คอมเมนต์ด้วยละกัน เอ๊ะ ถ้าเข้าได้นี่คือมึงเทพแล้วนะมันตัวอ่อนนะ ขนาดชิ้นนี้ยังรอดได้เลย ยังไม่เริ่มนะคุณผู้ชมนะ ผมขอย้ายเซิร์ฟไปเซิร์ฟUS แล้วกันนะ โอเคนะท่านผู้ชมนะผมได้ย้ายเซิร์ฟไปที่เรียบร้อยนะคือมันไม่ใช่เซิร์ฟ US นะแต่ว่าเป็นเซิร์ฟ EU นะน่าจะเป็นอังกฤษนะ เซิร์ฟของอังกฤษอะ ค่อนข้างจะ กดน้อยเหมือนเดิมอะ19 คนเองถ้าสามารถเล่นเกมนี้แทน PUBG ได้นะ PUBG Lite นะมันปิดบริการไปแล้ว นะเดี๋ยวถ้าว่างๆนะถ้า PUBG New State มาเมื่อไหร่นะเราควรจะโหลดมาเล่นให้ดูนะ Jesus โอ้ยเช็ดเกือบตกมันกูต้องขึ้นใหม่นะ ขี้เกียจขึ้นใหม่ บูชายันนะ
Nope.
คิดว่ามึงยืนนิ่งแล้วเฟี้ยววะ โอเคนะครับผู้ชมผมมาแล้ว นั่นคืออะไรนะ ว้าเฮ้อขึ้นไปข้างบนไป มานะ no มันมีคนลงด้วยเลยอะ ลงมาปะ ถ้าทางจะอยู่ข้างล่างนะท่านผู้ชมนะ เชี่ยวแล้วแม่งเอาแล้วแม่งเอากูแล้วแม่งเอากูแล้ว คุณผู้ชมผมขอแอบก่อนนะคือว่าผมจะตายแล้วเนี่ยตอนนี้ คือค่อนข้างจะไม่ไหวแล้วค่อนข้างจะตาย เชี่ยแม่ง ไม่ซูมให้เสียงกูเลย เล่นตัวครับ คือกูรอบสังหารเขา เฮ้ยใครยิงแง่มาวะ เชี่ยกูเสียว ไป นี่ข้างล่างไม่มีนะ ผมลืมเก็บของเลย ผม เมื่อกี้ข้างบนมีสกาผมลืมเก็บ หลบได้มันหลบได้ โอ้ยยิงเจ็บยิงเจ็บยิงเจ็บเจ็บวะเจ็บวะ เจ็บไหมเจ็บไหมเพื่อนเจ็บไหม เห็นขาวนะ เจอลูกซองระยะประชิดหน่อย แตก มันมีลูกซองควงสองอันเหรอ คือผมหลอน ในเสียงหน้าไม้มากเลย บัดซบเอ้ย เฮ้ย เก็บนี่มา เดี๋ยวผมขอไปเตรียมของแป๊บนึง เตรียมของนี่ <laughs> เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ ตี ลดแรงดีดเหรอ ก็เพิ่มแรงดีดมากกว่า รู้สึกแปลกๆผมมี perk ดูดเลือดของแวมไพร์นี่น่าจะใช้ได้แหละ อันนี้ผมจะใช้เป็นปืนยิงทีละนัดแล้วกันเพราะว่า AK มันค่อนข้างดีด อยู่ในเกมนี้แม่งยิ่งดีดอ่ะ ดีดหนักคูณ2โอเคผมเจอสกา perk เพิ่มความไว เฮ้ย เฮีย อ๋อดูเรื่องแวมไพร์ออกแล้วกันเพราะว่ามันเป็นแค่ขั้นหนึ่งเดี๋ยวผมจะเก็บขั้น2มาแล้วกันแวมไพร์อ่ะ ขั้น2น่าจะเป็นสีฟ้านะถ้าจำได้ ตัวผมอยู่ไหนวะ เนี่ยอ๋อตัวผมนี่ผม อยู่ห่างวงมาก โคตรพ่อโคตรแม่ห่างเลยอะ เนี่ยรถเจอรถแล้ว มาขับซิ่งกันเถอะท่านผู้ชม เราจะมาเดินเด็กแว้นด้วยกันนะ ไปกันเลย ขับตามทางไม่งั้นตกน้ำคือมึงขับไม่ได้แล้ว นี่มันเหยียบรอยยี่ใช่ไหม ถึงวงยังวะ กูขับจนลืมแล้วเนี่ย airdrop มัน drop ของมา เดี๋ยวผมจะไปเก็บของแล้วกัน โอ้ยทางนี้ปะวะ น่าจะมีแหละมั้งเนี่ยตรงอียิปต์เนี่ยตัวดีเลย โอ้ my god เฮ้ยมันลงมาแล้วลงแล้วลงแล้ว เชี่ยเต็มตัวรับมือเลยตอนเนี้ย ยิงเล่นมันก่อนยิงเล่นมันก่อน อุ้ยมันเชี่ยเลยโอ้ my god มึงยิงเฮียในนัดเดียวตายเลยโอ้ my god กูมาแล้วกูมารวดเร็ว ฟ้าที่อียิปต์ต่อเนาะ เดี๋ยวขอขึ้นบนนั้นเลยกันนะเพราะว่า ขี้เกียจขึ้น ฟ้าของโมเสสก็ลงมาข้างล่างเลย โอ้โหว่าแล้ว <laughs> ไอ้ เจ็ดแม่ เรามาดูดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะ เดี๋ยวนะ มีไม่มีอะไรเลยเหรอมีแค่เนี้ย โอเค เอ้ยผมมีที่ที่หนึ่งที่เป็นที่ค่อนข้างลับค่อนข้างลับแล้วนะ จริงๆคนที่ชอบอยู่ใน แมปเนี้ย ค่อนข้างจะ น่าจะเห็นบ่อยแล้วนะ เราไม่กลัวแล้วไอ้ตัวเนี้ยเราไม่กลัว ไม่ต้องหาเลยทำไมกูไม่กลัวนะ ยิ่งใส่ perk ไอ้นั่นนะยิ่งใส่ perk มงกุฎนะอันไหนนะมงกุฎ perk มงกุฎ perk มงกุฎ มงกุฎสักประมาณ ไม่ใช่สิมันไม่ใช่ perk มงกุฎมันเป็น perk ยศมันเป็นรูปคล้ายๆยศอ่ะ มันออกก่อน เนี่ยยศแบบนี้ยศแบบนี้ เอาก่อน เดี๋ยวหาก่อน perk ยศนี่ไง1 2แล้วที่กูทิ้งหายไปไหน เชี่ย ไม่เป็นไรหรอก โอเคแล้วเราก็ reload นี่180นัด เจอกู เจ๊ เอ้ย ระฆังดังทันที เช็ดเคนะก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะท่านผู้ชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมนะช่วงนี้เป็นร้อนในพูดไม่ชัดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ เอาใส่ บ๊ายบาย